ค่ะทุกคนวันนี้ random เจอ random จากคลิปที่แล้วนะคะ เรา random ไปเฉพาะบุคคลเนาะแล้วทีนี้เราก็จะ random อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไปนั่งสมาธิทำอะไรเรียบร้อยก่อน เราก็มาทำ random อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าให้คนรวมๆนะคะ องค์รวมนะคะ จะเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็น้อมรับเอาถ้ามันตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงก็เลื่อนผ่านเนาะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ที่คอมเมนต์ เดี๋ยวแม่หมอส่งพลังงานบวกดีๆกลับคืนไปให้ทุกคนนะคะนะคะ ให้ทุกคนทำสมาธินิ่งๆนะคะ แล้วก็เพ่งจิตมาที่ไพ่นะคะอ่ะขอให้เทวดาประจำตัวของทุกท่านนะคะ มารวมกันนักไพ่กองนี้นะคะ ที่ไพ่เป็นเจ้าของของคนใดคนหนึ่งนะคะโอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอมเมนต์ที่แบบ กดติดตามเนาะช่องเล็กๆช่องนี้นะคะไพ่ทุกไพ่นะคะมีเจ้าของของเขานะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะไพ่คือสื่อนำทางนะคะ ให้เรามีส่วนนะคะในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นนั่นเองทำไมเสียงแม่หมอสั่นๆอืมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ช่วงนี้ก็นี่แล้วนะ นะคะ อ่ะมาดูนะคะ ขออนุญาตค่ะ ว้าวนะคะ เงินนะคะ เงินเกิดจากนะคะการทำงานนะคะแล้วก็นะคะ High นะคะ The High Priestess นะคะ ความมีแบบ ช่วงนี้ถึงอากาศจะร้อนแต่แต่อารมณ์คุณเย็นนะคะ คุณมีจิตใจที่สงบขึ้นนะคะ คนที่เข้ามาชมนะคะ อากาศร้อนแค่ไหนถ้าเห็นเงินมันก็หายร้อนใช่ไหมทุกคน อากาศร้อนแค่ไหนถ้ามีเงินนะคะ มันนี่มันนี่นะคะ ถ้ามีเงินมันก็ มันทุกอย่างแหละทุกคนนะคะ ใครจะบอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ ถ้าไม่มีเงินเราก็ซื้อข้าวไม่ได้ใช่ไหม ว้าว ทุกคนใบแรกมาจ้านะคะ การงานมั่นคงจ้าสี่เสาเลย ใครอยากมีบ้านคะ ใครอยากมีรถคะ ใครอยากมีทรัพย์สินนะคะ ใบแรกนะคะสี่ไม้เท้าทุกคนสี่ไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ ความมั่นคงของหน้าที่การงานหรือการแต่งงานนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการแต่งงานไหมอะ <laughs> นะคะ เป็นเดือนแห่งการแต่งงานไหมทุกคนนะคะ มีการเฉลิมฉลองได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะ ความลังเลนะคะ ยังยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรอยู่หรือเปล่าคะนะคะ ไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางคนยังไม่กล้าตัดสินใจแน่ๆสองดาบเนี่ยใช่ไหมคะนะคะ ยังไม่กล้าตัดสินใจเนาะนะคะ ว้าว ราชินีถือนะคะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนวิเคราะห์แยกแยะนะคะ planning ได้นะคะ planning ก็คือ พี ดี ซี เอ อะค่ะนะคะ คือเป็นคนรอบคอบละเอียดก่อนจะทำอะไรลงไปนะคะ เป็นคนแบบ เอ่อ ก่อนจะทำอะไรสักอย่างต้องมี step step หนึ่ง step สอง step สาม เพราะกลัวผิดพลาดใช่ไหมคะเนี่ยนะคะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ คุณเป็นคนมีการวางแผนอะอืม จะไปไหนสักอย่างเนี่ย จะไปไหนสักทางเนี่ย ก็ต้องวางแผนนะคะ แปดถ้วยยังตัดสินใจไม่ขาดจริงๆด้วย เป็นคนที่ลังเลนะคะ แปดถ้วยเนี่ยหมายถึงว่านะคะ คุณนะคะกำลังลังเลเรื่องบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นความรัก หรือว่าเรื่องการงานถ้าความรักนะคะ แปดถ้วย คุณอะนะคะ หมด passion กับคนคนหนึ่งแต่ถามว่ายังรักเขาไหมยังห่วงเขาไหมยังห่วงนะคะ แต่อยากไปหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ไปหาเจอ เอ้ย บางทีเราคบกันนานแล้วหรือว่าคนนี้ไม่ใช่เราอยากไปเจอคนที่ใช่มากกว่านี้ อันนี้ถ้าด้านความรักนะคะ แต่ถ้าด้านนะคะ การงานนะคะ คุณอยากเดินออกไปหาสิ่งใหม่ๆ ตรงเนี้ยมันก็ใช่สำหรับคุณแหละ แต่คุณคิดว่าเราอยากเปิดตัวเปิดใจให้กับโลกใหม่ๆดู ถ้าเราไม่ลองทำตอนนี้แล้วเราจะมีโอกาสวันไหน อายุก็เยอะขึ้นมากทุกวัน บางคนก็คิดแบบนี้ บางคนก็คิดว่าเอ้ย งานเนี้ยได้เงินเท่านี้ แต่ถ้าเราไปทำงานเนี้ย มันก็งาน แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรารักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆ เร้าใจ มันก็อาจจะรักนะคะ อันเนี้ยประมาณนี้นะคะ แปดถ้วยนะคะ อ่า มาต่อค่ะ นะคะ มาต่อเลยจ้าที่รัก Judgment ขอข้อดังๆได้ไหม เดี๋ยวแม่มาด่า <laughs> นะคะ นะคะ อ่ะ นะคะ Judgment นะคะ ทุกคนนะคะ การรอคอย คุณปรารถนางานแน่เลย ความรักแน่เลยนะคะ เกิดขึ้นนะคะ การรอคอย Judgment ขอดูไพ่ท้ายของคุณนะคะ คุณรอจริงๆด้วยนะคะ รอ รอแบบใจเย็นนิ่งให้เป็นนะคะ คุณรอแบบใจเย็นมาก เป็นแบบตัวคุณนะ ตัวคุณนะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือมีครอบครัวแล้วที่เข้ามาดูนะคะ เป็นผู้หญิงที่แบบเรียบร้อย ง่ายๆ สบายๆ นะคะ พลังงานบวกเยอะนะ นะคะ อ่า Nine of Wands นะคะ การเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายนะคะ ที่คุณใฝ่หา เนี่ยตรงกับแปด ตรงกับแปดถ้วยเลยนะคะ เดินทางออกไปสู่สิ่งดีๆที่ที่คุณอยากจะเจอ ที่คุณอยากจะพบนะคะ บางทีบางอย่างมันหมด passion ถ้ามันหมด passion ก็ไต่ตองนับหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยความคิดมากคิดเยอะ The Moon นะคะ The Moon ก็ยังออกอีกนะคะ ขอสับอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ นะคะ The Moon นะคะไพ่อยากบอกอะไรนะ นะคะไพ่อยากบอกอะไรอีกหน้าวันนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะว้าวนะคะออกไปเจอสิ่งใหม่ๆออกไปเจอแสวงหาออกไปเจอความมั่งคั่งร่ำรวยการเดินทางนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะนะคะคุณจะเจอคุณรอคอยแน่เลยอ่ะผู้หญิงเข้ามาเนี่ยนะคะผู้หญิงเข้าถ้าเป็นผู้หญิงโสดเข้ามานะคุณจะเจอนะคะผู้ชายนะคะผมสี อายุมากกว่าคุณนะคะเข้ามาให้ความสัมพันธ์บางทีอาจจะไม่ใช่คนรักก็ได้นะคะอาจจะมา support คุณแต่ถ้าเป็นผู้ชายโสดที่เข้ามานะคะคุณรอคอยเรื่องงานนะคะความรักยังไม่เกิดนะแล้วถ้าเป็นครอบครัวเหมือนกันนะคะนะคะครอบครัวเนี่ยนะคะก็หวังเหมือนกันนะคะ ไงต่อคะท่าน King นะคะ King of Swords นะคะ คุณเป็นผู้ชายที่ ฉลาดนะคะฉลาดคิดมากคิดเยอะแต่ถามว่าชนะไหมอุปสรรคชนะ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ดุนะคะ King of Swords แต่ถามว่า คุณเป็นคนดุไหมบางทีแบบว่า อ๋อที่คนไม่กล้าเข้าหาคุณถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้านะเข้ามาชมนะคะ คุณเป็นระดับหัวหน้าบางทีความดุของคุณคุณอาจจะไม่ดุหรอกแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานของคุณมันเลยทำให้บางคนอ่ะอาจไม่ชอบคุณก็ได้นะคะหรือว่าเป็นผู้หญิงนะที่เข้ามานะคะผู้หญิงระดับหัวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนอ่ะ อืม เขาอาจจะมองเราด้วยหน้าตานะคะว่าเอ้ยหน้าเราดุที่จริงเราเป็นคนใจดีก็ได้นะแต่ด้วยความที่หน้าที่การงานนะนะนะคะถามว่างานสำเร็จไหมสำเร็จค่ะสำเร็จนะคะงานที่คุณวางไว้นะคะเนี่ย ขึ้นขึ้นสี่สี่ไม้เท้าแบบเนี้ยสำเร็จนะคะงานใหม่กำลังจะมานะคะงานใหม่กำลังจะมานะคะ คุณมีเพื่อนมีลูกน้องที่ดีไม่ต้องกลัวนะคะแล้วมีผู้ใหญ่คอย support ด้วยอาจจะเป็นพ่อแม่คุณก็ได้นะนะคะความคิดมากคิดเยอะนะคะ อย่าคิดมากอย่าเป็นกังวลเนี่ยคิดมากคิดเยอะเป็นกังวลทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีแต่ทุกคนอ่ะ อ่าจะหลุดคำว่าอาจารย์ <laughs> แต่ทุกคนน่ะนะคะอ่าทุกคนอาจจะแบบว่าคิดวิตกกังวลไปก่อนถ้าจิตเราเศร้านะสิ่งดีๆบอกเลยนะคะถ้าเมื่อไหร่จิตเราเศร้าจิตเราหม่นหมองนะสิ่งดีๆอยากจะเข้ามานะทุกคนแต่ว่า เมื่อเราจิตเศร้าจิตตกเนี่ยนอนไม่หลับนอนนอนไม่หลับเป็นไมเกรนเป็นโรคเครียดนะคะทานข้าวไม่ได้เอ่ยอะไรเอ่ยทำให้บุคคลรอบข้าง นั่นไปด้วยอะสมาธิไม่ดีไปด้วย สุขภาพจิตสุขภาพใจไม่ดีไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยวางได้ปล่อยวางนะนะคะ The Devil นะคะ The Devil ขึ้นนะคะ เห็นไหมนะคะ ความคิดมากคิดเยอะจะเป็นพลังงานลบนะ ยังมี The Devil เข้ามาอยู่นะคะ นะคะ ยังมี The Devil ขึ้นมาอยู่เนาะนะคะ แล้วไงต่อคะ ไพ่อยากบอกอะไรจ๊ะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ การอดออมนะคะ หรือว่านะคะ การบริหารจัดการทางด้านการเงิน มันไตรมาสแรกของปี ถ้าเป็นราชการนะคะ มันคือไตรมาสแรกนะคะ ของงบประมาณเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบว่า ผู้บริหารบริษัทเอกชนนะคะ คุณก็รู้จักวางแผน planning ทางด้านการเงิน เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านเดือนมิถุนาไปนะคะ เศรษฐกิจจะดีขึ้นนะนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ <laughs> นะคะนะคะอ่ะนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ความมั่นคงเริ่มมาแล้ว คุณรู้จักแผนหน้าแผนหลังทองก็แพงใช่ไหมตอนนี้ แต่คุณรู้จักนะวางแผน แล้วก็การเงินจะเริ่มนิ่งขึ้น ถ้ารู้จักวางแผนนะคะ การงานเห็นไหม ขจัดความกังวลออกไปนะคะ แล้วการงานคุณจะสำเร็จนะคะ งานของคุณอ่ะสำเร็จ งานไม่มีปัญหาเลยนะนะคะ แต่คุณคิดมากไปก่อนอ่ะ งานคุณไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีปัญหาเลยคุณชนะนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเฉลยไพ่นี้นะคะ ว่าหรืออีกในหนึ่งคืออะไรนะคะ ว้าว ที่รักจ้าทำไมมันช่าง สวยสดงดงามอย่างนี้ทำไมมันช่วยช่างสวยสดงดงามอย่างนี้นะคะนะคะ เมื่อคุณปล่อยวางได้นะคะ คุณจะเป็นเฉกเช่น เมื่อคุณปล่อยวางได้ คุณจะเป็นเฉกเช่น จักรพรรดิอันนี้ไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าจักรพรรดิและราชินีเขามีคู่กัน อุ้ยทุกคนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ปล่อยวางตรงนี้ อย่าคิดมากคิดเยอะ มันไม่มีอะไรตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่อะค่ะนะคะ ตราบใดที่เรามีลมหายใจมันไม่ทำให้เรา อืม อะไรไปมากกว่านี้ ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออก แสง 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 แสงที่ลอดเข้ามาในอุโมงค์อะ เมื่อเราอยู่ในถ้ำมืดๆอะ แสงแค่แสงนิดเดียวก็ทำให้เราหายใจออกใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ หมายความว่าแต่เรื่องของคุณที่คนที่เข้ามารับชมนี่นะ คุณอะเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดไปก่อน คิด คิดแทนคนอื่นด้วยนะคะ นะคะ คิดแทนคนอื่น ปล่อยวางค่ะนะคะ ล้างใจตัวเองนะคะ ล้างใจตัวเองให้ดีๆ ล้างแบบ ปากบอกว่าฉันล้างฉันล้างแต่ว่าใจไม่ล้างมันก็ไม่ได้นะทุกคนเพราะโอกาสดีๆของคุณมาแล้วเนี่ย คุณจะได้แต่งงานอ่ะ คุณจะได้แต่งงานเป็นคู่ที่ support ซึ่งกันและกันอ่ะ ถ้าคุณเจอผู้ชายคือผู้ชายรวย รวยเลยเป็นเศรษฐีนะคะเป็นเศรษฐีถ้าคุณเจอถ้าคุณเป็นผู้ชายโสดนะคุณจะได้ผู้หญิงนะคะแต่งงานแล้วแบบว่า คือรวยอ่ะอ่ะเป็นคู่เกื้อหนุนกันแต่ถ้าเป็นคนที่เข้ามานะคะมีครอบครัวแล้วนะคะ พยายามนะคะอย่าเอางาน ข้างนอกมาอยู่ในครอบครัวเวลาอยู่ในครอบครัวก็คืออยู่ในครอบครัวนะ นะคะอย่าเอาอะไรที่แบบภายนอกเข้ามาในบ้านนะคะงานก็ส่วนงานครอบครัวก็ส่วนครอบครัวนะคะจงแบบว่า สมมุติว่าวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงเนี้ยนะคะทำกิจกรรมร่วมกันกับแฟนก็ได้ค่ะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นราวปาฏิหาริย์นะคะราวปาฏิหาริย์เลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะ เพราะคุณอธิษฐานว่านะคะ คุณ judgment คือคำอธิษฐานคำร้องขอคุณอยากให้ชีวิตคุณมีงานที่ดีขึ้นคุณสำเร็จแน่นอนมีเพื่อนที่ดีด้วยเพื่อนในงานที่ดี judgment คือการร้องขอนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณแต่คุณยังยึดติดอยู่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะโทษทีที่พูดไม่ชัดนะคะให้ความสำเร็จในด้านการงานความมั่นคงนะคะให้ความสำเร็จนะคะทางด้านการเงินงานความรักอันนี้ได้หมดเลยนะคะถ้าเป็นครอบครัวนะถ้าเป็นครอบครัวนะคะ ตอนนี้ เอาง่ายๆเลยน้องมังกรกำลังจะมานะคะถ้าเป็นครอบครัวนะคะถ้าแต่งงานกันมีครอบครัวนะคะน้องมังกรนะคะน้องมังกรกำลังจะมาหรือว่าน้องอะไรดีถ้าเป็นผู้หญิงเป็นอะไรคะนะคะน้องมังกรถ้าเป็นผู้ชายน้องมังกรใช่ไหมคะอืมถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นน้อง แองเจิลดีกว่านะคะเออถ้าใครถ้าใครเป็นครอบครัวเป็นน้องแองเจิลนะเป็นผู้หญิงแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็น้องมังกรอย่างนี้เลยนะคะ อุ้ยดีใจแทนนะเนี่ยนะ เจ้ Temperance Temperance ทุกคนการโยกย้ายถ่ายเทนะคะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการงานการเปลี่ยนแปลงบ้านเปลี่ยนแปลงรถนะคะการงานก็ได้นะคะได้สามอย่างนะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเปลี่ยนแปลงจากเป็นโสด ไปแต่งงานเปลี่ยนแปลงจาก เอ่องานงานที่แบบว่า เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีทุกคนเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะเปลี่ยนแปลงการงานก็ได้นะคะงานเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหรือว่าย้ายไปอีกสาขาหนึ่งอย่างเงี้ยยังอยู่ที่เดิมแต่ว่าได้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นได้โบนัสเพิ่มขึ้นแต่ถ้าแบบว่ายังไม่แต่งงานก็นั่นแหละค่ะนะคะเปลี่ยนแปลงแต่งงานแล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบว่ามีน้องเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนุนนำซึ่งกันและกันเออ Temperance นะทุกคนนะคะอุ๊ย ทำไมเห็นไหม เราบอกแล้วทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะคะ ไพ่ทาโร่ไม่เคยแบบทำร้ายใครนะ เราจะบอกให้ อืม เรานี่แบบ ภาวนานะ เพ่งเล็งไปถึงแบบ เฮ้ย บอกแล้วเปลี่ยนแปลงการงานจริงๆด้วย การเปลี่ยนแปลงอะไร เปลี่ยนแปลงด้านการงานค่ะ คุณจะมีการขยับขยายสาขา มีงานหนึ่งงานสอง เพราะว่าการงานของคุณมั่นคงอยู่แล้วนะคะ มีการขยับขยายเป็นงานหนึ่งงานสองงานสาม เนี่ยงานสามกำลังมา แต่ถ้าใครเราบอกเลยนะ ถ้าเป็นคนมีคู่นะคะ คุณกำลังวางแผนมีน้องแน่เลยอะ เนี่ยนะคะ มีคู่แล้ว แล้วก็กำลังจะมีน้อง เนี่ยวางแผนจะมีน้อง แต่ถ้าเป็นด้านการงานคุณจะมีงานที่สามเข้ามานะคะ ขยับขยายสาขา หรือว่าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ อุ๊ย โอ๊ยขนลุก ทุกคน ขนลุก ความรักจริงๆด้วย เอ้ย อิจฉานะคะ ขออิจฉานะคะ ขอคำว่าอิจฉาแล้วก็อนุโมทนาด้วย ขอแสดงความยินดี อิจฉาในที่นี้ อิจฉาแบบว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณเป็นหนึ่งในผู้โชคดีของกองนี้นะคะ คุณจะเจอความรักที่ดี ถ้าแต่งงานแล้วคุณมี คุณมีโอกาสสูงที่จะมีน้องปั๊บเลยนะคะ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักคือมุ่งไปสู่การงานที่ดี ปีนี้นะคะ ปีนี้นะทุกคน โอ้ย ฟ้าใหม่มันช่างดีจริงๆเลยนะคะ โอ้ย ปีมะโรงนำโชคหรือเปล่าเนี่ยนะคะ รอ รอ รอเท่าไหร่คะ สี่ไหม เอ้ย สี่ดาบ สี่ดาบบอกว่ารอนิดนึงนะ นะคะ รอนิดนึง รอ อุ้ย ทำไมออกมาเป็นคู่เลย อุ้ย ขนลุก เอ้ย ทุกคน เราขอย้ายนะคะ มันปาฏิหาริย์มากเลยนะ ทุกคนจ๋า โอ้ย ตายแล้ว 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 ทุกคนจ๋า เฮ้ย ไม่อยากเปิดไพ่ต่อไปเลยอะ ทุกคนดูนี่ คุณ คุณเป็นคนที่แบบว่า โอ๊ย อยากจะบอกว่าอะไรดีอะ คุณดูดิ คู่ของคุณอะนะคะ เป็นคู่ เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส เป็นคู่หนุนนำ เป็นคู่ อันเนี้ยราชาถือไม้เท้ากับราชินีถือไม้เท้า เป็นคู่ที่มีความสุขุมนุ่มลึก รักเดียวใจเดียวนะคะ รักเดียวใจเดียว เป็นคู่แบบ บุกบั่นฝ่าฟันมาด้วยกันนะคะ เป็นผู้อ่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ถือตัวนิดนึง แต่ผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ เป็นนักบริหารชั้นเยี่ยม ผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะคะ ผู้ชายคนนี้นะ ถ้าเปรียบเทียบสาขานะคะ เป็นผู้แบบคนมีฝีมือทำทุกอย่างได้นะคะ อัจฉริยะ เป็นพวกสถาปัตย์วิศวะอะไรประมาณนี้ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ อ่าเป็นช่างฝีมือนะคะ เป็นคนสุขุมรักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็ความสำเร็จเป็นทั้งราชา เป็นคนฉลาด เป็นคนสุขุม มีความรอบคอบในตัวเองนะคะ แล้วก็บางทีเก่งทั้งบู๊ เก่งทั้งบุญ เป็นผู้ชายที่เก่งทั้งบู๊ บู๊ก็คือดาบ บุญก็คือนะคะ ความฉลาดหลักแหลมนะคะ ไม่ใช่กล้าได้กล้าเสียนะนะคะ แล้วเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย มีแต่ความเจริญน้องมังกรต้องมาแล้วแหละ <laughs> น้องมังกรกับน้องแองเจิลต้องมา คือไม่อยากเปิดต่อเลยอ่ะทุกคนมันดีอะนะคะ โอ้ยคือไม่อยากเปิดต่อเลย เห็นไหม เห็นไหมนะคะอ่า Knight of Cups นะคะ ความโชคดีมาแน่นอนนะคะ มีคนมามอบรางวัลให้ ไม่ว่าจะเป็น อ่าสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่า คุณจะมี คนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณนะคะ ไม่หยิบยื่นได้ไงล่ะ คุณเป็นถึง จักรพรรดิจักรพรรดินี ราชาราชินี ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้แล้วทุกคน อืมนะคะ มีคนเนี่ยไพ่ใบสุดท้ายคือมีคนมาหยิบยื่นให้คุณนะคะ โอ้ยทุกคน แต่ทุกคนต้องล้าง ล้าง memory บางสิ่งบางอย่างออกนะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่าให้รอ แต่ว่าเรารอไม่นานหรอก เพราะมันขึ้นสี่ดาบ เป็นชาวธาตุอะไรบ้างคะแม่หมอ เป็นชาวธาตุนะคะ ลมกุมมิถุนตุลนะคะ ดาบนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ นะคะ เหรียญอยู่ไหน นะคะ เหรียญ เหรียญ เหรียญนะคะธาตุดินมังกรพฤษภนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หุยทุกคน เราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทุกคน คุณเป็นคู่ที่สรรสร้างกันมาถึงจะเจอกันช้า ถึงจะเจอกันช้านะคะ แต่ก็เป็นคู่ดวงชะตาหนำนุนหนำนุนเฉย หนุนนำสั่นไปหมดเลยเนี่ย มันเจออะไรที่ดีๆแบบเนี้ยทุกคนมาเป็นคู่แล้วเป็นคู่ที่ คุณร้องขออ่ะ อืม เป็นคู่ที่คุณร้องขออ่ะ คุณร้องขอใช่ไหมคะ คุณร้องขอเรื่องการงานเรื่องความรัก เมื่อการงานเด่นนะคะ การเงินเด่นอยู่แล้วนะคะ เมื่อการ เพราะว่าการงานอะแทบไม่มีปัญหานะคะ ต่อไปนี้เป็นปีของคุณนะคะ เนี่ย คุณร้องขอจัดเมนต์อะ จัดเมนต์คุณร้องขอทั้งเรื่องการงานการเงินอะนะคะ คุณ คุณอยากแบบไปทำอะไรก็ได้ทำอ่ะ ภายในปีนี้นะ คนที่มาดูไพ่นี้นะคะ มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเป็น step นะ ไม่ใช่แบบว่าแม่หมอทายวันนี้พรุ่งนี้จะเกิดเลย ไม่ใช่นะ ท่านบอกว่าให้รอ แต่บางคนคนอาจจะเกิดแล้วก็ได้นะคะ แต่แค่แบบว่า คือลาภบางลาภอะบุญกุศลมันคนละ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ บุญบารมีแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะ โชคลาภวาสนามันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้เร็ว บางคนอาจจะได้ช้า ขึ้นอยู่กับวาสนานำทางนะคะ แต่ได้ชัวร์ได้แน่นอน สิ่งดีๆเข้ามาหาแน่นอน อุ้ยทุกคนเราดีใจแทนทุกคนใคร แต่แต่กองเนี้ยเราเราเราแบบว่าไม่ได้น้อมรับตั้งแต่แรกนะคะ แต่ขออนุโมทนายินดีขอแสดงความยินดีนะคะ กับทุกคนที่เข้ามาดูไพ่กองนี้แรนแรนดอมกองนี้ วาสนานำพา เรารู้แล้วแหละว่าเราจะตั้งชื่อแรนดอมว่าอะไรนะคะ บุญวาสนานำพานะคะ อืมนะคะ มันดีจริงๆอ่ะทุกคนงานงานก็ดีเป็นคู่หนุนนำสมมติว่าอ่าสามีบอกว่า เธอเราคิดว่าเราจะทำแบบนี้นะคะ สร้างตรงนี้ดีไหม ผู้หญิงบอกว่าอะไรรู้ว่าอ่าดีสิอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่แต่ว่าเรามีข้อขัดแย้งนิดนึงนะ เธอต้องตรวจสอบให้ละเอียดก่อนนะอะไรเงี้ย อืม แล้วทีนี้อ่าถ้าแล้วทีนี้ผู้ชายก็จะพูดว่าแบบได้อะไรเงี้ยเป็นคนที่ยอมรับเหตุผลซึ่งกันและกัน โอ้ยขนลุกอะนะคะ ยอมรับเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะ ทุกอย่างจะมาเร็วมาก เมื่อทุกอย่างเมื่อสองคนนี้เข้าใจกันนะคะ คุณต้องการงานเป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้าของ ซี อี โอ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะไปไหนเสียนะคะ เมื่อเราหากันจนเจอการแต่งงานจะเกิดขึ้นนะคะ มาพร้อมกับงานมาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคน ความเป็นเศรษฐีนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับนี้นะคะ ทั้งแต่งงานเพราะคุณร้องขอเองนี่นะคะ คุณเข้ามาเนี่ยคุณร้องขอเองนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานให้ แต่ว่าไม่ใช่บอกว่าโยนให้แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนคนที่ถูกลอตเตอรี่หกร้อยล้านหรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะทุกคนนะคะ เพราะว่ามันมากับงานนะคะ แล้วพองานดีเงินพุ่งเข้ามาแบบเหมือนสึนามิอ่ะทุกคนเข้าใจไหม เพราะมันเป็นมหาจักรพรรดิอ่ะ คนที่จะได้มหาจักรพรรดิมหาราณีแบบเนี้ย มันยากนะที่มาพร้อมกัน แล้วเป็นคู่มาแบบเนี้ยนะคะ อืม น้อมรับเลยทุกคน มาช้าแต่มาชัวร์นะคะ คู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณมาปีนี้ ใครที่ต้องการคู่ แล้วก็แต่งงาน มีเบบีสิคะที่รัก มีเบบีสินะคะ เนี่ยเบบีเมื่อแต่งงานกันแล้วนะคะ การงานมั่นคงแล้วก็มีเบบีเตรียมตัวมีเบบีนะคะ เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญยินดีแบบยินดีแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ทุกคนยินดีทุกคนนะคะ แล้วก็เราจะย้ำเตือนเสมอว่าในข้อดีก็ต้องมีร้ายในร้ายก็ต้องมีดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วอย่าทำให้ตัวเองมัวหมองนะนะจ๊ะคะ อย่าคิดมากคิดเยอะนะคะ มีสติการงานของคุณดีอยู่แล้ว แค่คุณบางทีคุณคิดมากอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันผ่านไปได้ค่ะ เชื่อเรานะคะ แล้วก็เราอยากจะบอกว่าเวลาทำบุญน่ะนะคะ ให้ให้ให้อุทิศให้ตัวเองก่อนนะ กรวดน้ำอะไรก็ตามนะคะ อุทิศให้ตัวเองก่อน ก่อนจะทำให้คนอื่นนะคะ รักตัวเองให้เป็นก่อน ก่อนจะรักคนอื่น วันนี้เราก็ขอนะคะ ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันแรนดอมต่อไป เดี๋ยวเราจะรีบลงคลิปนี้นะคะ ให้ได้ก่อนเที่ยงเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย see you.